ในงานวันนี้และท่านได้มีความคิดดีๆจากท่าน ทิวาดวงแก้ว และเลขาเอกอมรใจจง และคณะกรรมการ ชมรมครูประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ท่านรองสุริเยศ พาทั้งลูกมาด้วยเพราะไม่มีคนดูแลท่านวิมลนะครับท่านชาติชายอยู่ตรงนี้กันนะครับต้องขอบคุณอย่างยิ่งเราอยากจะ ได้แลกเปลี่ยนอย่างนี้ให้มากเหลือเกินแต่เวลาจำกัดหลวงพ่อคงจะสะกิดในใจอยู่ว่าเอ้าสูว่ามันบดีพระราชบัญญัติตรงนี้กับบดีโรงเรียนยุบกับบดีผู้เจ้าอยากได้อย่างไรถ้าถามพวกเราที่ไปถามทั่วทุกแห่งสรุปได้ดังนี้ครับ ถ้าโรงเรียนถ้าคุณให้รื้อพรบนี้ได้จะต้องเป็นอย่างนี้อันที่หนึ่ง ด้านทุเรียน นักเรียนจะต้องได้เรียนวิชาชีพที่ตนเองถนัดเป็นพรสวรรค์ คนไหนเขาถนัดศิลปะถนัดร้องเพลงถนัดดนตรีถนัดไถนาถนัดหว่านแหให้เขาได้เรียนอย่างนั้นอย่าให้แบกก้าววิชาเหมือนทุกวันนี้ให้ได้เรียนสัมมาชีพตามที่ตนเองถนัด อย่าเอาข้อสอบไปบังคับคนเรามันไม่ได้สอบได้เก่งเหมือนกันทุกคนการวัดแต่ข้อสอบก็เอาเด็กไปเข้าโรงงานตอนนี้โรงงานมันจะยุบหมดแล้วส่วนที่หนึ่งนะครับคือนักเรียนต้องได้เรียนตามความถนัดพรสวรรค์มันไปหว่านแหตามวิชานั้นจะให้เขา และอย่าไปวัดแต่คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษอันที่สองครูต้องเป็นครูที่มีวิชาชีพควบคุมไม่ใช่ใครก็สอนได้พ่อก็สอนได้แม่ก็สอนได้แล้วบอกว่าคุณมีใบประกอบวิชาชีพชั้นสูงมีอะไรคุณบอกว่ามีในพรบแต่ใครก็เป็นครูได้ มันจะเกิดประโยชน์อะไร ก็พ่อแม่จะไปสอบใบประกอบวิชาชีพที่ไหนเพราะครูเป็นอาชีพควบคุมครู จะต้องได้รับการผลิตมาจากในระบบที่ถูกต้องเหมือนผลิตแพทย์5 ปีส่งครูจบเหมือนกันไปอยู่ที่ไหนต้องได้ครูดีเหมือนกันหมดไม่ต้องแห่กันไปสอบห้องเรียนห้อง PE ห้อง EP อะไรต่ออะไรเต็มไปหมด เสียเงิน จบทุกแห่งเป็นครูดีหมดไปสอนอยู่บ้านโคกอีโดยที่ไหนก็ให้ได้เก่งเหมือนกันเด็กไม่ต้องวิ่งมาเด็กไม่ต้องวิ่งเข้าไปนี่นะครับเราต้องการอย่างนั้นอย่าได้เพชรเม็ดดีครุสภาต้องควบคุมต้องจัด มาตรฐานให้ได้เป็นครูได้ทุกแห่งเหมือนกันหมดอันที่สามสถานศึกษาจะต้องถูกลดขั้นตอนกระจายอำนาจ ไม่ต้องเอางบประมาณไปผ่านกระทรวงผ่านกรมผ่านจังหวัด จนมันหมดไปอบรมอยู่จนหมด ให้สถานศึกษาต้องการเป็นอิสระนิติบุคคลอยู่โรงเรียนเล็กช่างมันคุณส่งเงินมาให้ตรงกรรมการศึกษาจะบริหารจัดการโรงเรียนของตัวเองมันดีไม่ดีจะว่ากันเองขอเป็นสถานศึกษาต้องการลดขั้นตอนการควบคุมกำกับให้สั้นลง และก็มีงบประมาณบริหารจัดการตัวเองได้โดยกรรมการศึกษาและครูอยากรวมก็ทำก็ได้ทุกวันนี้กรรมการศึกษาเก่งๆเยอะแยะแล้วเขาบริหารตัวเองได้อย่าคิดว่าโรงเรียนเล็กทำไม่ได้เขาทำได้หมดเพียงแต่ว่าเป็นการสงวนงบประมาณพันล้านไว้อยู่ข้างบนและไม่ให้โรงเรียนเล็กต้องทำแต่ผ้าป่าอันที่สี่ เราต้องการให้ ข้าราชการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงอยู่ ถ้าครูยังมี ถ้าหมอยังมี พระยังมี สถาบันของชาติไม่สั่นคลอน เพราะข้าราชการคือข้าบริการของ สามสถาบันนี้ เมื่อไหร่คุณตัดโรงเรียนเล็ก เมื่อไหร่คุณเอาครูออกจากหมู่บ้าน ไม่รู้โจรผู้ร้ายยาเสพติดคอมมิวนิสต์มันจะเข้าไป ผู้ใหญ่บ้านไม่มีที่ปรึกษาหรอกครับ เพราะฉะนั้นข้าราชการครูยังต้องเป็นข้าราชการต่อ ไม่ใช่ปลดไปเป็นเอกชนจนหมด อันที่สี่ เรื่องของพระราชบัญญัติจะต้องบ่งบอกให้มีความเป็นประชาธิปไตย ทุกขบวนการต้องมีการเลือกตั้ง ต้องมีองค์กรมีตัวแทน แม้แต่ครูก็ต้องมีองค์กรบริหาร โรงเรียนก็มีคณะกรรมการการศึกษาบริหาร ในระดับทุกอย่างต้องเป็นไปตามระบบประชาธิปไตย เพื่อให้ประเทศชาติมั่นคงมั่งคั่ง นี่คือข้อสรุป 5 ข้อที่เราเดินไปที่ไหนก็จะบอกตรงกันว่า ในพระราชบัญญัติคุณไม่อยากให้ผมได้จะให้ทำต้องทำยังไงต้องทำอย่างนี้สิครับ พวกเราถ้าเห็นด้วยไปคิดต่อ แล้วเอกสารที่ผมบอกจะเป็นตัวหนึ่งที่นำให้ท่านได้รู้ได้เห็นเพิ่มเติม อันที่สองให้ไปติดตามในไลน์ของกลุ่มบริหารไลน์ของกลุ่มครูจะต่อกันไปเยอะแยะ ส่วนที่สามผมมีของฝากว่าบางท่านไม่ถนัดอ่าน แต่ถนัดฟัง เปิดฟังในรถได้กำลังโฆษณาตัวเอง ให้ท่านเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าสุนทร กุมรีจิต มันจะมีทั้งเรื่องลูกเสือเรื่องประชาธิปไตยเรื่องพอสนองพูดที่ไหนต่างๆ อยู่ในคลิปตรงนั้น ท่านศราวุธพูด ท่านวิสัยพูดอยู่ในคลิปตรงนั้นหมด ฟังง่ายไม่ต้อง คือไม่มีเวลาอ่านนะ ไปที่ YouTube สุนทร กุมรีจิต ในวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่อนุเคราะห์สถานที่ขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษให้พวกเราได้พบ เรามีเวลาจำกัด ก็คงจะต้อง ไม่ได้กล่าวขอบคุณทั้งสี่ท่านผมท่านวิสัยท่านอุดมท่านศราวุธขอกราบ อนุโมทนาขอบคุณหลวงพ่อที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสได้รับฟังกันขอยุติการเสวนาบนเวทีครูศรีสะเกษคิดในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสวัสดีครับ